โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ปี 2568 อำเภอหัวไทรได้คัดเลือกให้ปูขาวเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่บ้านเนินหนองหง หมู่ที่ 4 ตำบลเกาะเพชร อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช แหล่งผลิตปูขาวคุณภาพที่สำคัญของประเทศไทย เราไปรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าปูขาวจากคุณณัฐชัย นาคเกษม ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงปูขาวปลอดภัย ลุ่มน้ำปากพนังกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมโชคณัฐชัย นาคเกษม ตอนนี้เราอยู่ที่ 82/2 หมู่ 4 ตำบลเกาะเพชร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช คืออาชีพดั้งเดิมของผมก็คือ เป็นอาชีพในการเลี้ยงกุ้ง ตั้งแต่สมัยกุ้งกุลาดำ เหตุผลที่เปลี่ยนจากอาชีพการเลี้ยง กุ้ง ตั้งแต่กุ้งกุลาดำจนถึงกุ้งขาวมาเป็นปูขาว เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าเราเจอสภาวะปัญหาเรื่องโรคในการเลี้ยงกุ้ง แล้วก็ปัญหาเรื่องราคาตกต่ำแล้วก็สภาพแวดล้อมเราเสื่อมโทรม ทำให้เราเลี้ยงกุ้งแล้วเกิดสภาวะขาดทุนขึ้นมา ก็หลังจากได้ทำตรงเนี้ยเป็นฟาร์มสาธิตในการเลี้ยงปูขาว จนก็ได้ประสบความสำเร็จแล้วนี้แล้วสมาชิกส่วนใหญ่ที่ประสบปัญหาเรื่องการขาดทุนในการเลี้ยงกุ้ง ก็เข้ามาสนใจที่จะเรียนรู้แล้วก็เลี้ยง จากเลี้ยงกุ้งก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นการเลี้ยงปู ก็ผลิตภัณฑ์ปูของเราส่วนหนึ่งที่ปูที่ว่าตกเกรดเช่นปูกล้ามหักหรือว่าไม่มีกล้าม เราก็ทำการแปรรูปโดยก็คือเราจะแปรรูปเป็นขนมจีนน้ำยาปูกะหรี่ปั๊บไส้ปูจ้อปู สาคูไส้ปู และตอนนี้เรากำลังจะพัฒนาเป็นหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนเราได้ดียิ่งขึ้นอีกครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายปู ถ้าเป็นปูสดเราก็จัดจำหน่ายหน้าฟาร์ม ก็จะมี ลูกค้าเข้ามาซื้อ แล้วส่วนหนึ่งก็จะมีแพเข้ามารับซื้อ หรือส่วนหนึ่งเราก็ช่องทางการจัดจำหน่ายก็คือออนไลน์ ปูนึ่งเราจะส่งทั่วประเทศเลยฮะปูนึ่งแบบออนไลน์ ก็มีลูกค้าโทรเข้ามาสั่ง แล้วเราก็จะส่งเป็นปูนึ่งพร้อมบริโภคครับ ไปถึงก็คุณเข้าเวฟสัก2 นาทีก็สามารถ รับประทานได้เลย
อยากกินปูเนื้อแน่น ๆ ตัวใหญ่ ๆ สดและปลอดภัย ต้องปูขาวบ้านเนินหนองหงส์อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ